สิบ งานแฮนเมดทำที่บ้านก็รวยได้ งานแฮนเมดคืองานใช้ฝีมือ และการทำตลาดออนไลน์ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้ง่ายขึ้น ลองมาดูว่ามีแบบไหนที่น่าสนใจบ้าง หนึ่ง ผลิตเทียนหอม ต้นทุนประมาณ สองพันห้าร้อย บาท กำไรประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย สอง สบู่แฮนเมด ต้นทุนต่อก้อนประมาณ ห้าถึงหก บาท กำไรต่อก้อนประมาณ สี่ถึงห้า บาท สาม สวนขวดแก้ว ต้นทุนเฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ บาท กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขาย สี่ ผลไม้แปรรูป ต้นทุนผันแปรตามวัตถุดิบ กำไรขึ้นอยู่กับจำนวนการขาย ห้า กระเป๋าแฮนด์เมด ต้นทุนใบละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขาย หก โคมไฟจากวัสดุเหลือใช้ ต้นทุนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อชิ้น กำไรประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อชิ้น เจ็ด ขนมเบเกอรี่ ต้นทุนขึ้นอยู่กับชนิดของขนม กำไรเฉลี่ยอยู่กับจำนวนการขาย แปด ตุ๊กตาดินปั้น ต้นทุนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท กำไรประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อชิ้น เก้า พวงกุญแจแฮนด์เมด ต้นทุนขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ กำไรต่อชิ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท สิบ ดอกไม้ประดิษฐ์จากหลอดกาแฟ ต้นทุนเฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบ บาท กำไรต่อชิ้นประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท งานแฮนด์เมดเหล่านี้ราคาจะยิ่งแพง ถ้าเป็นงานประณีตและมีไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานที่น่าสนใจ